สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง นี่มีกุ้งมีกุ้งวันนี้ ซื้อกุ้งมาพี่น้องเออ ที่ว่าตัวร้อยห้าสิบ สิบห้าตัวร้อยห้าสิบพี่น้อง เราเตรียมมาแกงส้ม เรามาทำกุ้งให้แลกันวันนี้แหละ นี่ตัวนี้ปอกไปแล้วหนังแข็งๆที่หัว น้าดาใช้มีดนะนะใช้มีดปะเนี้ย ใช้มีดทำกุ้ง มองเห็นนะใช้มีดแล้วก็ผ่า เนี่ย บางคนใช้มือแต่น้าดาชอบใช้มีดนี่ ปอกตรงนี้ออกแล้วตัด ปุ๊บ นะ ผ่าเนี่ย เสร็จเร็วพี่น้อง ทำกุ้งวันนี้เสร็จเร็ววันนี้มาแกงส้มกุ้ง แกงส้มกุ้งผักรวม วันนี้ก็มี ลอกอ มะละกอนะพี่น้อง ลอกอลอกอแปลว่าเปล่าไม่ไรหายไม่เพื่อเมียลอกอ มีลอกอนะพี่น้องลอกอผักกาดขาว หายพูดย้ำอยู่นั่นแหละนึกไม่ออก ลอกอผักกาดขาวแล้วก็อะไรล่ะ อ๋อแตงกวา ผาอย่างตัวนั้นเมื่อกี้ ว่าจะมีขี้กลางหลังไม่เห็นมีเลยพี่น้อง ทำกุ้งเนี่ยใช้ใช้มีดนะดาทำเร็วถ้าใช้มีดอ่ะมันจะทำเสร็จเร็ว ว่าจะเอาหัวไว้หัวมัน ติดอยู่มั่งอะไรมั่งนี่ เอาคางกุ้งไว้ก็ได้ บางตัวนะดาก็เอาไว้บางตัวก็เอาออก แล้วแต่อารมณ์พี่น้อง อารมณ์พาไปเห็นไหมตัวโน้นเอาออกตัวนี้เอาไว้ นะ จะได้เสร็จแล้วเนี่ยความจริงเรามีกุ้งนั่นด้วย กุ้งทะเล มีกุ้งทะเลด้วย กุ้งตัวเท่าๆเป็ดนะ กุ้งที่เราไปหามาเนี่ย อันนี้ แต่ว่าอันนี้คงจะเยอะแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่าเดี๋ยวเมื่อกินกินอันนี้หมดก่อน ถ้านี่หมดเมื่อไหร่แล้วเราเวลาเราเรากินไม่หมดเราอุ่นเราก็ใส่ลงไปได้ สิบห้าตัวพี่น้องกุ้ง ไม่รู้โลเท่าไหร่แต่ว่านับมาสิบห้าตัว ร้อยห้าสิบ เนี่ยผ่าเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างน้ำอีกทีหนึ่ง แกงส้มกุ้งพี่น้องวันนี้ น้ำมะขามเปียก ใส่มะนาวหน่อยๆโอ้หนวกหูข้างบ้านนี่ได้ มา เดี๋ยวล้างมือก่อนล้างกุ้งก่อนนะเดี๋ยวมาพบกันตอนทำ ลืมบอกว่าทำผักกันก่อนพี่น้อง แตงกวาเนี่ยแกงส้มไม่ปอกก็ได้นะหรือว่าปอกก็ได้แล้วแต่แต่น้าดาจะปอกแบบ หน่อยๆเห็นไหม เอาแบบห่างๆอย่างเงี้ย เวลากินแล้วมันจะได้มีทั้งกรอบๆแล้วก็นิ่มๆเห็นไหมแกงส้ม น่าจะไม่หมดทั้งลูกครับพี่น้องเพราะว่า แล้วก็มะละกอน้าดาก็จะป้าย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  ผักกาดขาว ใช่ไหมเขาเรียกผักกาดขาวไหม เลยจัง หนวกหูหน่อยนะพี่น้องนะ ก็ก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้านกัน ผักกาดขาวนี้น่าจะใส่หมดเพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว น้าดาจะล้างอีกทีนึง เวลาทำอย่างนี้เดี๋ยวจะใส่ใส่กระมังแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่ง บางทีก็ใส่น้ำส้มสายชูแช่ไว้แป๊บหนึ่งแต่ว่ามะละกอก็มะละกอบ้านๆน้าดาซื้อผักบ้านๆมาทั้งนั้นแหละ แต่ว่าถ้าไม่มีหนอนมันก็น่าเกลียดอยู่พี่น้อง ถ้าไม่มีหนอนนี่มันเพะ บ้านเราก็เรียกว่าดิดอีทใส่ยา ใส่ยาพี่น้อง ป้ายลอกอ นาดาจะป้ายอย่างเงี้ย เอาไม่เยอะเอาลื่น เดี๋ยวทำผักก่อนนะ ทำผักก่อนแตงกวาก็ผ่าอย่างนี้แล้วก็ เสร็จพี่น้องนะเดี๋ยวไปปรุงกัน โอเคอย่างเคยพี่น้อง หม้อเครื่องแกงนาดาซื้อมาอีกแล้ว ว่าจะทำเครื่องแกงให้ดูสักทีหนึ่ง คนใต้ก็ทำเป็นนะแต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานไม่รู้ว่าเขาทำแกงส้มเป็นหรือเปล่า แต่บางคนเขาก็ทำเป็น นี่ น้ำ น้ำไม่ถึงครึ่งหม้อพี่น้องเศษหนึ่งส่วนสี่ของหม้อเนี่ย เครื่องแกงใส่ลงไป เยอะๆจะได้เผ็ดๆใส่ลงไปเลย ไม่รู้เผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดก็ต้อง ใส่เพิ่มเดี๋ยว เพราะว่าเครื่องแกงนี่ซื้อมาเจ้าใหม่ไม่รู้ว่า เผ็ดไหมพี่น้องเคย เคยแกงเคยกะปิ ใส่ลงไปน้อยกว่าเครื่องแกงนิดนึงนะ ประมาณสองช้อนโต๊ะอ่ะพี่น้อง ใส่เยอะเกินมันก็เหม็น ใส่น้อยเกินมันก็จืดเรื่องเคยเนี่ย ลำบากกับเคย เราไม่ค่อยคุ้นเคย ถึงแม้เราจะไม่คุ้นเคยแต่เราเวลาเราทำแกงเราก็ต้องใส่เคยถ้าไม่ใส่เคยมันก็ไม่อร่อย บางทีเวลาเคยไม่ถึงมันก็จืดเคย ใส่เคยมากไปมันก็เหม็นเคย พูดมากจัง ไปพี่น้องไปไปทำแกงกันไปตั้งเตาก่อน หม้อตั้งไฟเลยพี่น้อง เออ เดี๋ยววันน้ำเดือดน้าดาก็จะใส่ผักก่อนส่วนนี้น้ำมะขามเปียกนะใช้ถุง ใช้ถุงขยำขยำพี่น้อง ถ้าไม่ใช้ถุงนี้เล็บขาวจั่วเลยลองทำดูไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวพอเดือด เดือดแล้วเรามาใส่ มาปรุงเครื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผัก น้าดาทอดปลาพี่น้อง ปลาทับทิมแดดเดียว แล้วก็มีปลาตาโตด้วย เพราะว่าทำแกงส้มต้องกินกับปลาแดดเดียวหรือไม่ก็ปลาเค็มมันถึงจะอร่อย วันก่อนน้าดาทำคลิปแกงส้มไปแล้ว แกงส้มหน่อไม้กับปลากระบอกรู้สึกว่า น้าดาเผลอไปลบพี่น้อง เออ เนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าว เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเดือดแล้วมา เรามาปรุงเครื่องกัน น้ำปลาพี่น้องใส่ก่อนเลย เออลืม เครื่องแกงเนี่ยความจริงเขาก็จะใส่เกลือใส่อะไรแล้วนะ บางทีมันอาจจะมีความเค็ม แต่ว่าน้าดาไม่ได้ชิมก่อนเมื่อกี้ เอาเป็นว่าขอแตะนิดนึง เค็มจริงด้วย น้ำตาล สองช้อนนี่ไม่เค็ม ไม่ อ่า ไม่หวานมากหรอก ผงชูรสนิดหน่อย โอเค ปรุงเลยนะ แล้วก็น้ำมะขาม น้ำมะขาม น้าดากะเอาพี่น้อง น้าดาชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวนำอ่ะ เปรี้ยวกับเค็มนำ หวานนี่ตาม สองสามช้อน สี่ช้อนใส่ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนจบน้าดาก็จะใส่มะนาวด้วย นะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกัน แล้วก็เดี๋ยวใส่มะละกอก่อน โอเค น้าดาขอใส่มะละกอก่อนนะคะ เพราะว่ามะละกอเนี่ยเป็นผักที่แข็งสุด มะละกอก่อนแป๊บนึงอ่ะ ไม่ใส่นาน เพราะว่ามะละกอเปื่อยเกินไปก็ไม่อร่อย อ้าวหล่นไปชิ้นนึง ใส่มะละกอแล้วก็เดี๋ยวใส่แตงกวา นะ เดือดหน่อยๆแล้วก็ใส่แตงกวาตาม แล้วก็เดือดแล้วพี่น้องเดือดหน่อยๆแล้วนี่ ใส่แตงกวาลงไปเลย ใส่แตงกวาลงไป เพราะว่าผักพวกนี้ สุกก็ไม่ยากเท่าไหร่ มะละกอก็ไม่ต้องให้เปื่อยมากเนาะ กรึบๆหน่อยๆน่าอร่อย โอ้ย น่าอร่อยพี่น้องเออ ยังไม่ทันได้กินน้ำลายไหลแล้ว อ่ะ ให้เดือดอีกนิดนึง ระหว่างรอเดือดใส่มะนาวสักลูกนะพี่น้องนะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่ากุ้งกับไอ้ผักกาดขาวนี่สุกง่ายอยู่แล้ว แตงกวาก็ได้แล้วเนี่ย เดือดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยแตงกวา ปลาทับทิมทอดเสร็จไปแล้ว เนื้อมันนี่เหลือก้าง โอ้ยก้างพี่น้องแดดเดียวอร่อย นาดาก็แล่ปลาทับทิมเนี่ยนาดาแล่ซ้ายแล่ขวาแล้วก็เหลือตรงกลาง เรามาใส่ผักกาดขาวกันเลย ผักกาดขาวใส่ลงไปพี่น้อง เนี่ย น้าดาชิมรสอีกทีเลยนะเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้บอกท่านผู้ชม ว่าอร่อยอย่างแรง กุ้ง เนี่ยใส่ลงไปเลยพี่น้องเพราะน้ำเดือดอยู่เนี่ย เนี่ยนะล้างไปเลยเรียบร้อยใส่ตะกร้า ใส่ลงไป กดกดให้จมน้ำหน่อย กดให้จมน้ำแกง แล้วเราก็มีกุ้งนี่ด้วยน้าดาตัดหัวไว้แล้วนี่ ตัดหัวไว้แล้ว กุ้งตาเลพี่น้อง กุ้งตาเล ไม่เป็นไรหรอกกวนได้หน่อยๆเพราะว่าไม่คาวอยู่แล้ว แกงส้มกุ้งถ้าปลาไม่ได้นะปลาคาวใส่ไปเลย กุ้งเยอะๆกุ้งเยอะๆแต่ว่ากินเยอะเกินก็ไม่ได้ไขมันขึ้นตา วัยไม่ใช่ สิบห้ายี่สิบเตียพี่น้อง เด็กๆพอได้กิน แก่ก็ยอมรับว่าแก่กันไป หรือว่ายังไม่แก่ พี่ยังไม่แก่หรอกน้องเลือนสิบโอ้ร้องเพลงในครัวแม่ว่าได้มีผัวแก่ นามีผัวเด็กกับพี่น้อง ไม่เห็นมีผัวแก่สักที เพราะไม่แม่นี่ แม่บอกมีผัวแก่แม่ได้ผัวแก่ เนี่ย ชิมดีกว่า ไอ้ยา โอ้โหรสชาติ อุ้ยมามามาพี่น้องกินข้าววะ ปลากระตอดเสร็จแล้วมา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  นี่พี่น้อง เสร็จแล้วเลยจ้ะ เห็นไหมอ่ะ หม้อเบลอ มามา